อืม ประเทศไทยถึงสวีเดน อร่อย อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะวันนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ วันนี้อยู่บ้านค่ะมื้อเจ้าค่ะแล้วเพื่อนๆค่ะแอนจะเอาให้ดูนะคะ วันนี้ มาเบิ่งค่ะว่าแอนได้หยังมาค่ะมื้อเจ้าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาดูมาเปิดไปด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ติดจังไหนล่ะมื้อเจ้าคือติดจังซี่ เรามาดูไปด้วยกันนะคะ ว่าคืออะไร แทนแทนแทน มันคือ แทนแทนแทน มันคือตาหมูน้อยนะคะ <laughs> มีคนแอบดูเราค่ะว่า เฮาเห็ดหยังเนาะค่ะเนาะมีคนที่ไม่รู้ว่าตอนนี้ ศรีภรรยากำลังทำอะไรอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมา มากิน กินขนมกันแล้วก็พูดเรื่องศรีภรรยาของเมียฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาถึงนะเพื่อนๆ แอนก็เข้าใจอยู่เนาะค่ะเพราะว่าส่งมาส่งไปรษณีย์ห่างจากตรงที่แอนอยู่นะไม่ใช่ใกล้ๆนะคะค่อนข้างที่สิไกลเติบอยู่นะคะนี่ค่ะ แบบ สั่มซ่องมากเลยกว่าจะมามาหลายต่อนะคะกว่าจะมาจากประเทศไทยกว่าจะมาถึงเราที่นี่โอ้ยเดี๋ยวจะเอาชิมให้ดูค่ะ ไม่ได้เบานะคะไม่ไม่ได้กลั่นแกล้งพูดค่ะ นี่ค่ะ ดูสิ ที่เขาเป็นกระแสกันหรือเปล่าเนี่ยเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ แตกมาเลยนะคะ เนี่ย อืม ก็โอเคอยู่นะคะ ถามว่าเหม็นหืนไหม บอเลยค่ะ อืม อืม <laughs> อืมค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มือหลุดนะคะ อืม ได้อยู่ได้อยู่แล้ว มีอะไรอีกอ่ะ อะไรอ่ะนี่ กีวีเหรอ หรืออะไรอ่ะ นี่นะคะ อือหือ อืม ได้อยู่ แล้วนี่ อีกตัว อืม อีกตัวนะคะ อืม แซ่บ อืม ในส่วนตัวของเรานะคะ บ่มีอิหยังผิดปกติเด้อค่ะ บอกได้ว่าอร่อยค่ะ อืม ขนุน อืม บ่แม่นใกล้ๆนะคะ กว่าจะบินจากประเทศไทย มาถึงสวีเดน แล้วกว่าจะแจกจ่ายจากสวีเดนมาถึงที่แอนอยู่ ใช้เวลาเดินทางไม่น้อยเลยนะคะ แต่ว่า ของเขา ยังฟังเสียงค่ะ อืม
Har du köpt dina pussarna eller?
หืม
Har du köpt dina pussarna eller?
<laughs> แต่จะเหลือชิ้นเล็กชิ้นน้อยนิดหน่อยนี่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราเข้าใจได้ว่าเขาไม่ได้เดินทางแค่หนึ่งชั่วโมงหรือแค่หนึ่งวันนะคะ อืม อืม อันนี้นี่ซื้อกินเองนะคะเนี่ย ซื้อกินเองเลยค่ะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวมาลองเอออันนี้ค่ะ กรอบมาก อืม กรอบจนแบบเดี๋ยวละลายเข้าไปในปากเลยกัดนี่ ไม่มีความแข็ง ไม่มีความเหนียว ไม่มีอะไรเลยนะคะ อืม แล้วอะไรอีก อืม อืม ขนุน ขนุนก็เป็นปัญหาใช่ไหม เดี๋ยวจะลองให้ดูค่ะ ว่าใช่ไหม อืม ปกติตัวแอนเนี่ย ถ้าแข็งเนี่ยแอนจะไม่เอาเลยนะคะ แต่ว่ามีอะไรอีก ในส่วนตัวชอบถั่วนะคะ กับกระเจี๊ยบค่ะ แต่ว่ากระเจี๊ยบเพิ่นก็ได้มาเมื่อกี้ตอนไหมค่ะ มีอยู่อีกอยู่ค่ะ อืม มีอยู่ค่ะ อืม อันนี้กล้วยค่ะ อืม สด มาข้าวเหนียว ไม่ผิดหวัง อันนี้คือมันเหรอ อืม อืม อร่อยจริง อืม สุดยอด อีกสักชิ้นสิ เอาอะไรอีก ขอกระเจี๊ยบ ขอกระเจี๊ยบค่ะ นี่เลยนะคะ กระเจี๊ยบค่ะ อืม สุดยอดค่ะ
Gårdagens pole position där han alltså tog två tiondelar på Max Verstappen i en enda kurva. Ja, det är den svåraste kurvan på året på hela banan. Och det har att göra med hur banan lutar på ingången.
กาแฟ บินตรงจาก ประเทศไทยหอดสวีเดน ไม่มีความเหนียวเลยค่ะ กรอบอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs>